Jamwaina การที่เราอายุมากขึ้นน่ะ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเสียงกระดูกที่ดังกรอบแกรบทุกครั้งเวลาลุกขึ้นนั่งป่ะ คือเมื่อก่อนนะคิดว่าแม่งเป็นเรื่องปกติเว้ย แต่พอนานเข้าไปอ่ะแม่งไม่ใช่ละ เพราะมันทั้งตึงทั้งปวดทั้งเมื่อยอ่ะ ไม่โอเคเลยอ่ะ
จนกระทั่งมารู้จักที่นี่ maneclinic สาขาเพอร์นารีมอลล์ที่ตัดสินใจมาทำที่เนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยจากที่ศึกษามาเขามีแพทย์เฉพาะทาง
หรอ
และเขาก็แก้ปัญหาเป็นรายบุคคลไปเลย คือหมออ่ะจะประเมินอาการเราแบบละเอียด แล้วก็ออกแบบการรักษาให้ตรงจุดจริงๆ แล้วยิ่งเฉพาะโปรแกรม KEYPAIN นะที่ช่วยลดอาการปวด บวม ตึง และลดการอักเสบของข้อได้ดีมาก มันไม่ได้แค่ช่วยให้หายปวดนะ แต่ช่วยให้กลับมา active ได้อีก เอาเป็นว่าตอนนี้ลุกนั่งไม่ต้องกลัวเสียงกระดูกดังอีกแล้วค่ะ รู้สึกเบาขึ้น คล่องขึ้น แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากกว่าเดิมด้วย บางทีอ่ะอายุไม่ได้ทำให้เราช้าลงหรอก แต่ความไม่ใส่ใจต่างหากที่ทำให้เราอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ร่างกายพังแล้วค่อยดูแลนะคะ เพราะถ้าข้อเข่าเสื่อมไปต่อไม่ได้นะคะ ความฝันที่ฝันไว้ก็ไปไม่ถึงเช่นกันค่ะ อย่ากลัวที่จะมารักษานะคะ บาย